ชาโดมาแล้วเว้ย โคตรเท่ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆคอเป็นหนังทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานนะฮะ ช่วงนี้ถ้าใครติดตามผมเนี่ย ไม่เจอกันก็ส่วนใหญ่ผมรีวิวออกหน้า ผมจะไปรีวิวอีกช่องนึงนะ ที่ช่องอคติหนังนะฝากกดติดตามด้วยใครยังไม่ได้ไปติดตามนะฮะ ผมจะไลฟ์สดเป็นส่วนใหญ่นะ ช่องนี้จะลงเป็นคลิปส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวหนังเรื่องนี้เลยนะฮะ Sonic the Hedgehog 3 ครับผม สัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีน่าดูเนี่ย2เรื่องเลยนะ บ้านเรานะ ถ้าเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ Sonic 3 หรืออีกเรื่องก็จะเป็น Kraven the Hunter นะครับ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งกระแสเนี่ยก็จะด้านลบหน่อย แถมเดี๋ยวมีซีรีส์ Squid Game ซีซั่น2 มาอีก โอ้โห คอหนังคอซีรีส์ฟินครับผม การกลับมาภาค 3 นี้นะครับ ก็ยังคงได้ผู้กำกับคนเดิมนะเจฟฟาวเลอร์ครับ ทุนสร้างเนี่ยไปเช็คอยู่ที่ 120 ล้านดอลลาร์นะครับ ถือว่าเยอะกว่าทุกภาคเลย ใครไปดูมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาเมาท์มอยคุยรีวิว spoil กันได้นะ มีฉากไหนชอบไม่ชอบอะไรยังไงบอกกันนะครับ มาถึงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมนะรู้สึกยังไงกับหนังภาคที่ 3 นี้นะฮะ ส่วนตัวนะสำหรับผมรู้สึกว่า ชอบไหมอ่ะก็ยังชอบอยู่นะ แต่ไม่ได้แบบรู้สึก ตื่นเต้นหรือรู้สึกอินประทับใจมากๆเท่าภาค 1 กับภาค 2 นะ แต่ผมเห็นกระแสละ ทางนักวิจารณ์ต่างประเทศเนี่ยโคตรชอบกันเลย อาจจะเป็นด้วยมันมีฉาก fan service คนเล่นเกมเยอะมั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยเท่าที่สังเกตดูมันค่อนข้างคล้ายๆเดิมไปหน่อย เหมือนเขาให้เราตื่นเต้นกับตัวละครใหม่ที่จะใส่มาแค่นั้นเองครับ เหมือนในภาคที่แล้วเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นกับนักเคิลใช่ไหมล่ะ กับพลาวเลอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนั้น ภาคนี้ก็จะตื่นเต้นกับชาโดที่เคยเห็นในเกมนั่นแหละครับ เหมือนเป็นหนังที่ขาย character ไปแล้ว พอจบก็จะมีการหยอดใส่ตัวละครใหม่อะไรอย่างเงี้ย ให้ไปติดตามภาคต่อๆไปต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อารมณ์จะประมาณนั้นว่ะโซนิกออกทรงนี้ไปแล้ว ถ้าไม่คิดเยอะอะไรมันก็สนุกดี สนุกแหละเหมือนเดิมแหละครับ แล้วมันก็มีความอลังการเพิ่มขึ้น CG ก็ดีอะไรก็ดี แต่เหมือนมันจะสุดได้กว่านี้นะ ความรู้สึกสำหรับผมส่วนตัว มันน่าจะสุดได้กว่านี้ แต่มันเหมือนแบบ มันยังไปไม่สุดอ่ะ อาจจะด้วยบทเรื่องแหละ ยังต้องเกลา แต่เขาว่าเขาขายได้ไง มันทำได้แบบนี้แล้วคนมันดูเยอะ รายได้ดีแบบนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันสุดอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็ออกแนวทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อเรื่องมันแอบเดาง่ายๆไปหน่อย ผมเลยคะแนนผมอาจจะ drop ลงมานิดนึง อาจจะคะแนนคิดเห็นไม่เหมือนใครก็แล้วแต่นะ ถ้าคะแนนเนี่ย ถ้าภาคเนี้ยผมให้ ทรงแบบ drop ลงมาแล้วก็ชอบน้อยที่สุดเลยในจักรวาลโซนิกของ เซกาทำหนังเนี่ยเอาไปสัก7แล้วกันเต็ม10พูดเหมือนจะไม่ชอบนะแต่ก็ยังชอบอยู่แต่ตอนภาค2กับภาค1นี่ให้คะแนนเยอะมากนะผมเนี่ยส่วนตัวแล้วนะผมอยากให้ move on ไอ้ทอมกับสโตนคู่ผัวเมียนี้ได้แล้ว คือจริงๆแหละมันเป็นตัวละครฝั่งคนที่จะต้องใส่มาบ้างนะครับเพื่อขาย เรื่องราวในโลกฝั่ง part มนุษย์นะ แต่ผมว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีตัวละครมนุษย์2ตัวนี้แล้วก็ได้ผมว่ายังไงคนก็ดูอ่ะคนเนี่ยไม่ได้อยากดูตัวละครฝั่งมนุษย์มากนักหรอกคนอยากจะดู พวกฝั่งโซนิกซะมากกว่าเปลี่ยนตัวละครบ้างก็ได้หรืออยากจะไปเล่นเรื่องราวโลกบ้านเกิดของโซนิกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะผมว่าพอมาใส่ทอมกับสโตนเนี่ยยัดเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรจะเล่าแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าวนเวียนแบบไม่กล้า move on สักทีจากตัวละครมนุษย์อะนะส่วนตัวนะแม้ว่าจะมีตัวละครอื่นมนุษย์ที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่างด็อกเตอร์เอกเนี้ยมันต้องใส่มาอยู่แล้วเพราะเป็นตัวร้ายคู่อาฆาตของจักรวาลโซนิกในเกมใช่ป่ะอันนี้ขาดไปไม่ได้แต่เนี่ยสองตัวเนี้ยตัดได้ก็ตัดเลยผมว่านะภาคหน้าถ้ายังมีอีกมันก็จะอารมณ์มุกเดิมๆส่วนคุย spoil เลยแล้วกัน ในภาคนี้มีอะไรน่าพูดคุยบ้างลองมาคุยนะครับ ที่ต้องคุยก่อนเลยน่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร character อย่างชาโด ที่ใส่เข้ามานะเจ้าเม่นดำนะครับเห็นตั้งแต่ใน end credit ภาคที่2แล้วนะครับปรากฏว่าเท่มากเลยนะชาโดนี่เป็นจุดขายที่สุดในภาค3นี้แล้วล่ะครับเป็นตัวละครใหม่ที่ใส่มา เขาเนี่ยถูกจองจำถึง50ปีในคุกที่โตเกียวเลยนะครับโดนแช่เย็นต้นกำเนิดของชาโดเรื่องราวในเรื่องเนี่ยก็เล่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับชาโดเนี่ยตกมาพร้อมกับอุกกาบาตเข้ามาที่โลก ตรงนี้ก็ยังเป็นปริศนานะเพราะว่าในภาค3ก็ไม่ได้เล่านะว่าเขามาจากบ้านเกิดอะไรยังไงแต่เหมือนตกมาที่โลกปุ๊บก็โดนจับไปทดลองเลยแล้วมีพลังงานมากมนุษย์กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยจองจำเอาไว้มีความสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งด้วยในเรื่องเป็นมาเรียโรบอตนิกนะครับหลานสาวของเจอรัลโรบอตนิกปู่ของดรโรบอตนิกความสัมพันธ์อันเนี้ยผมว่าผมอินนะ กับตอนที่หล่นมาที่โลกแล้วไม่มีเพื่อนอ่ะแล้วมาเจอกับมาเรียคนเนี้ยมาเรียเนี่ยพาเจ้าชาโดเนี่ยออกไปนั่นออกไปนี่ แล้วก็สนิทกับมาเรียนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมาเรียตายอ่ะ ทำให้ชาโดเนี่ยได้รับความรู้สึกไม่ดีปวดร้าวไปอะไรอย่างเงี้ยถือว่าปมของชาโดเนี่ยผมชอบที่สุดในเรื่องนี้แหละใส่ออกมาได้ดีจริงๆตัวละครใหม่ตัวนี้ แล้วก็โหดจริง ตาม trailer ที่ดูเลยนะครับ เปิดตัวมาอย่างโหดเลย โซนิกพาวเลอร์แล้วก็นัคเคิล3ตัวไปรุม3รุม1เอาไม่อยู่อ่ะ ชาโดนี่เวอร์จัดเลยนะครับแบบโอ้โหโคตรบลัฟ ทั้งเร็วทั้งแรง โหหนักหน่วงมากเลยครับ โซนิกที่ว่าเป็นพระเอกเนี่ยยังไม่ไหว ต้องไปเอาเพชรมรกตไปกลายร่างอ่ะเป็นร่างซูเปอร์โซนิกถึงจะสู้ได้นะฮะ <laughs> ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โหแล้วหนักขนาดไหนดูแล้วกันมันมีฉากที่ต่อยทอม ทอมนี่ดีไม่ตายดีไม่ไส้แตก ช้ำในเลยน็อกเข้า ICU ไปเลยนะเจ้าทอมตัดบทมนุษย์ไปเลย ชาโดตอนแรกดูใน trailer เนี่ย ผมก็ยังแบบรู้สึกว่าชาโดมันไม่ค่อยดำเหมือนตอนที่เห็นทั้งในเกมหรือว่าภาพลักษณ์ใน โลกที่เห็นมันผ่านตานะแต่พอมาดูจริงๆเนี่ยมันออกแนวเมื่อมๆดำๆนั่นแหละแต่ไม่ถึงกับดำเมื่อมมากอะแต่มันก็ ดำดิพอดูจริงๆก็ดำนะครับ CG ดีนะน่ารักดี ผมแม่งอยากจะมีตุ๊กตาชาโดเลยพอเห็นแล้วอยากจะ เขาทำเป็นตุ๊กตาไหมวะจักรวาล ภาพยนตร์โซนิกอะถ้าทำเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยน่าจะสวยมากเลยนะเพราะว่ามันน่าจับต้องมากเลย CG พวกโซนิกพาวเลอร์หรือว่านัคเคิลหรือแม้แต่กระทั่งชาโดอะไรเงี้ยน่าสะสมตุ๊กตามากเลยมีไหมใครหาแหล่งได้ก็บอกผมทีนะชอบน่ารักทุกตัวเลยครับในภาคนี้ฉากที่ชอบพูดถึงฉากที่ชอบเนี่ยเพื่อนๆชอบฉากไหนมากที่สุดอะฉากแอคชั่นสำหรับผมส่วนตัวผมให้ฉากที่ รู้สึกว่า จะเป็นฉากโตเกียวแล้วกันฉากเปิดตัวนี่แหละที่ทีมโซนิกเนี่ยไปไล่ล่าชาโดนี่แหละครับ จะไปหยุดยั้งชาโดแต่เอาไม่อยู่โอ้โหฉากวิ่งไวอย่างเงี้ยในโตเกียวนะโคตรสวยเลยนะ โซนิกกับชาโดไล่ล่ากันอะไรอย่างเงี้ยแอคชั่นสวยมากเลยนะครับเป็นภาคที่แอคชั่นเนี่ยสวย CG ดีเลยล่ะรู้สึกว่าจะโชว์หลาย location ด้วย ได้ไปโตเกียวได้ไปลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยการมาของชาโดนี่ก็ทำให้ตัวละครหลักอย่างโซนิกก็อาจจะ drop ไปด้วยนะครับแล้วรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยตัวละครเยอะ เริ่มรู้สึกเกลี่ยๆบทยากพอสมควรจะสังเกตไหมช่วงแรก โอ้โหพยายามจะยัด3ตัวเข้ามาในเฟรมเดียวกันตลอดเวลาเลยนะครับโซนิกนัคเคิลพาวเวอร์ใช่ไหมจะให้โซนิกเด่นตัวเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวละครมันเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าใครชอบโซนิกจ๋าๆนี่อาจจะรู้สึกว่าเจอเพื่อนๆแย่งซีนเยอะพอสมควรนะ โซนิกกว่าจะมีเฟรมของตัวเองก็โอ้โหช่วงท้ายแล้ว ครบทีมเลยนะตอนนี้ทำงานเป็นทีมแล้วภาคนี้มีพาวเลอร์สายวางแผนใช่ไหมนัคเคิลสายพลังแล้วก็โซนิกสายลุย ตัวร้ายสำคัญในภาค 3 นี้นอกจากดรโรบอตนิกแล้วก็ยังจะเปิดเผยตัวร้ายใหม่นะครับซึ่งชื่อว่าดรเจอรัลนะครับเป็นปู่ของดรโรบอตนิกแสดงนำโดยจิมแคร์รีนั่นแหละครับโอ้โห จิมแคร์รีนี่สุดจัดนะตอนแรกมีข่าวว่าจะเลิกเล่นภาค 2 แล้วกลับมาแสดงภาค 3 อีก แล้วก็แสดงเป็น 2 คนเลยนะในซีนเดียวกัน เป็นทั้งดรไข่แล้วก็ปู่ดรไข่น่าจะได้เงิน 2 เท่าหรือเปล่าเลยกลับมาแสดงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาก็ยังเล่นฮานะบทเอาฮาอะไรเงี้ยอาจจะแบบดูแล้วเอาใจเด็กแต่ก็มันก็เพลินๆดีมีขำเหมือนกันนะผมชอบมากเลยไอ้ฉากที่ไปเต้นอยู่ท่ามกลางเลเซอร์อันนี้โคตรได้เลยเหมือน MV เพลงดีๆนี่เองนะครับ หลายๆฉากก็มุกตลกดี ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าใครเป็นคนปล่อยชาโด แล้วก็สวมรอยดรโรบนิกหาไปหามาอ้าวปู่กูนี่เองปู่กูยังอยู่เหรอวะอะไรอย่างงี้นะ ปู่เจอรัลอายุ110ปีแต่ยังแข็งแรงอยู่เลยอยู่ยาวเกินแล้วก็ปู่ก็มีเป้าหมายจะอะไรอะใช้ปืนสุริยะคราสที่เคยสร้างให้ไอ้บริษัทกันมายิงทำลายล้างโลกตอนหลังก็มีขัดแย้งกับดรโรบนิกเหมือนกันนะดรโรบนิกไม่ต้องการทำลายล้างโลกอะไรอย่างงี้นะมีหักหลังกันเองเหมือนกันอะไรอย่างงี้ส่วนฉากที่ hype ที่สุดของ ภาคนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการที่โซนิกเนี่ยแปลงร่างเป็นซูเปอร์โซนิกป่ะไปสู้กับชาโดแต่ว่าชาโดเนี่ยตอนแรกเหมือนจะแพ้ซูเปอร์โซนิกชาโดก็ได้พลังงานจากเพชรมรกตโอ้โหโคตรเวอร์อะแค่ชาโดลำพังแค่เป็นชาโดธรรมดามันก็เวอร์แล้วนะแล้วซูเปอร์โซนิกจะเอาอะไรไปสู้จริงๆแล้วเนี่ย สู้ไม่ได้นะแต่บทอะอย่างว่าความเป็นพระเอกอะมันก็ทำให้บางจังหวะชาโดเนี่ยพลังหลุดบ้างอะไรบ้างแล้วก็สามารถเอาชนะได้อะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> ไม่งั้นเนี่ยสู้ไม่ได้แต่ว่าหลังจากนี้ชาโดถ้ามาเป็นพวกกับโซนิกนี่จะกินโซนิกเลยนะอย่างนักเคิลเนี่ยมาเป็นพวกนักเคิลยังอ่อนกว่าโซนิกในเรื่องความเร็วใช่ไหมแต่อันนี้มีทั้งเร็วทั้งแรง <laughs> โอ้โหโคตรเวอร์ไม่รู้ว่าจะมาเข้าข้างหรือเปล่าสำหรับผมคะแนนทำไมถึง7ผมมีอะไรที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือในช่วงของซูเปอร์โซนิกกับชาโดอ่ะตอนที่มันสู้กันน่ะถ้าซีนเนี้ยยาวกว่านี้นะ แล้วให้รู้สึกว่าอารมณ์มันซัดกันมันอาจจะเป็นด้วยซูเปอร์โซนิกสู้ไม่ได้ก็จริงแต่ให้เราเห็นได้ยาวกว่านี้หน่อยผมจะให้คะแนนเพิ่มทันทีแต่รู้สึกว่าเขาจะไม่เน้นเลยฉากสู้เขาไม่ให้เห็นด้วยตอนที่มันปุ๊บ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 ทั้งโลกอะนะสู้ปุ๊บปุ๊บเห็นแต่แม่ง เป็นพลังไฟอยู่ทั่วโลกอะไปทั่วโลกอย่างไวแล้วก็ตัดมาที่ฉากดรโรบนิกกับดรเจอรัลเลยอะเสียดายมาก ดันไปเน้นฉากที่ต้องหยุดสถานียิงไอ้ปืนสุริยคราสแทนอะแล้วยาวด้วยไปเน้นฉากนี้แทนเฉยเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากชาโดจับมือกับโซนิกแล้วมาเป็นพวกเดียวกันแล้วกราฟของผมมัน drop ลงเลยครับมันไม่ค่อยสนุกเท่ากับไอ้2ตัวนี้น่าจะสู้กันเองมากกว่ามันมาอีหลอบเดิมอีกแล้วที่เรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแม่งถ้าสู้กันสุดใส่กันมันกว่านี้แล้วมาปิดท้ายอย่างที่เราเห็นก็จะดีกว่านี้ส่วนดรโรบนิกเนี่ยเฮ้ยในภาคนี้แม่งมีฉากสละชีพว่ะ ยอมอยู่บนสถานียิงปืนสุริยะคราสแล้วก็ตายไปด้วยว่ะไม่รู้ว่า น่าจะหมดบทแล้วมั้งในโลกของภาพยนตร์ live action นะโซนิกเพราะว่าจิมแคร์รีก็ออกตัวมาหลายภาคแล้วว่าอยากแสดงเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วหนังจะพักผ่อนแล้ว น่าจะอย่างนั้นนะ แล้วต่อจากนี้จะเป็นตัวร้ายตัวใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันเนาะถ้ามีภาค4จริงๆเนี่ยในบทเนี่ยให้ชาโด ตายด้วยนะ สละชีพกับดร โรบอนิกนะ ส่วนดรเจอรัลโดนดรโรบอนิก ฆ่าไอฉากด็อกเตอร์โรบอนิกตายเนี่ยไอจิมแคร์รี่ก็แสดงดีนะฉากดึงซึ้งก็ดีเหมือนกันนะ พูดถึง end credit นะมี2ตัวนะครับสำหรับ Shadow 3 นะครับ end credit แรกนี้ต้องบอกว่าคล้ายๆมุมเดิมมุกเดิมก็คือการที่จบภาคจะทิ้งตัวละครที่แบบ มาปรากฏตัวในภาคต่อไป ซึ่งภาคนี้โซนิกเนี่ยกำลังวิ่งแข่งกับเพื่อนๆแล้วดันไปเข้าเส้นชัยก่อนดันไปเจอหุ่นลบโจมตีครับผมถ้าใครเล่นเกมก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับเมทัลโซนิกครับเป็นหุ่นยนต์ที่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ fan service อีกแล้วไม่รู้ว่าใครส่งมาอะไรยังไงแต่นี่ยังไม่พอนะครับที่น่าตกใจกว่านั้นแป๊บหนึ่งเนี่ยจะมีตัวละครสีชมพูปรากฏตัวออกมาครับนั่น ผมว่าเพื่อนๆก็สงสัยว่าเมื่อไหร่ตัวนี้จะมาอะไรเงี้ยก็มาตามนัดจริงๆมาเป็นเรียงคิวเลย ถึงคิวของนางแล้วนะครับนางเป็นแฟนของโซนิกนะในเกมใช่ป่ะชื่อว่าเอมี่นะครับมาช่วยโซนิกสู้กับ เมทัลโซนิกครับในตอน End Credit ซึ่งเข้ากับว่าในภาคต่อไปนางมาแน่นอนแล้วก็มีภาค4แน่ๆนะครับวางเรื่องไว้แล้ว ส่วน End Credit 2 นะครับจะเป็นฉากให้เราได้เห็นว่า ชาโดยังไม่ตายครับเหมือนชาโดเนี่ยเห็นเป็นรองเท้าแล้วก็ไปเก็บวงแหวน ซึ่งก็แน่นอนแหละครับ น่าจะยังมีบทนะสำหรับชาโด ก็ลองลุ้นแหละว่าภาค 4 จะอะไรยังไงแต่ผมเชียร์ว่าผมเนี่ยเชียร์อยากให้มันกลับไปโลกของโซนิกมากเลยแต่คงจะยากมั้งเขาคงจะต้องเล่น location ในโลกมนุษย์ไปอีกเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่น่าจะกล้านะ เล่น CG อย่างเดียวจะกล้าไหมเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันเพื่อนๆอยากเห็นภาคต่อในมุมไหนลองแชร์กันเข้ามาหน่อยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคิดถึงทุกคนเลยถ้าใครยังคิดถึงผมอยู่เนี่ย จำหน้ากันได้ไหมลืมกันแล้วเนาะผมไม่ค่อยได้ออกหน้านะช่วงนี้อย่างที่บอกอย่าลืมไปกดติดตามอีกช่องของผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ เรื่องหน้านะครับบ๊ายบาย